ครับผมนะครับขอกล่าวสวัสดีนะครับ ผมนะครับผมผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับ หรือพัฒนศิลป์นะครับก็ มานะครับวันนี้เอาพระพุทธรัศมีหรือว่าผงรัศมีนะครับของวัดโพธิ์สุทธาวาสนะครับเอามาให้ชมนะครับจากเดิมที่เคย ลงนะครับลงเป็นวิดีโอนะครับ องค์นี้ นะครับลงวิดีโอนะครับเป็นวิดีโอลงไปแล้วนะครับ หลาย ตอนนะครับแต่วันนี้นะครับก็นำมาเล่าสู่กันฟังใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเนื่องจากนะครับช่วง ไม่กี่วันเนี่ย ก็มีทาง พี่ต้อมนะ มาขอนะครับ ขอพี่ต้อมกฤษณะนะ ก็เป็นลูกศิษย์นะครับวัดโพธิ์สุทธาวาสนะครับ อำเภอนะครับชุมแสงนะครับ ตำบลโคกหม้อนะครับอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็ได้ขอนะครับขอเรียกว่าขอแบ่งนะครับขอแบ่งนะครับนำกลับคืนไปให้วัดนะครับเพราะว่าทางวัดนะครับวัดโพธิ์สุทธาวาสนะครับ วัดโพธิ์สุทธาวาสต้องการทำเป็น กฐินนะครับภายในปีนี้นะครับกฐินปี 2567 นะครับ ก็เลยนั่นไปนะครับผมก็เหลือไว้ไม่กี่องค์นะครับผมก็เหลือไว้เป็นที่ระลึกไว้นะครับก็บอกส่งไป68องค์นะครับ ก็จะทำเป็นเปิดเป็นกองผ้าป่ากองละ999 บาทนะครับแต่ต้องไปจองที่วัดโพธิ์สุทธาวาสนะใครที่ อยากนะไปทำบุญเองนะครับผม นะครับ ที่มาเอามานำมานะครับ มาวันนี้นะครับก็จะเป็นพระผงรัศมีนะครับพระพุทธรัศมีนะครับจะมีอยู่ทั้งหมด3พิมพ์นะครับ3พิมพ์ใหญ่ๆนะครับ3พิมพ์3พิมพ์เนี่ยแยกย่อยออกได้อีกนะครับ3พิมพ์เนี่ย จะกล่าวถึงว่าพระผงรัศมีหรือพระพุทธรัศมีนะครับได้นำเข้าพิธีนะครับ เข้าพิธีนะครับสมเด็จองค์ปฐมรุ่นหนึ่งนะครับ ในพิธีชาตรีนะครับในวันวิสาขบูชานะครับใน ช่วงเดือนวันที่16พฤษภาคมนะครับ2535นะครับถ้าจำไม่ผิดวันนะครับจะตรงกับวันเสาร์5นะครับและวัน วิสาขาบูชานะครับ หลวงพ่อบอกเป็นวันชาตรีนะครับเป็นพิธีชาตรีนะครับแล้วก็พุทธาภิเษกพร้อมกับสมเด็จองค์ปฐมรุ่นหนึ่งและหลายรุ่นนะครับปีหมอชาตรีนะครับ ผมก็ถือว่าเป็น รุ่นหนึ่งที่ทรงคุณค่านะครับจำนวนการสร้างเนี่ยผมบอกหลักหมื่นอันนี้คือหมื่นต้นนะ อันนี้ข้อมูลมาจากพี่ต้อมกฤษณะนะคุยกันแล้วนะ พี่ต้อมอย่าให้ผมลบคลิปนะบอก แต่ขออนุญาตคุยแล้วนะ แซวพี่เฉยๆพี่เขาใจดีนะครับเพราะว่าอันนี้คือเป็นประวัตินะครับเป็นวิทยาทานนะครับ ผมก็มีเก็บมา ประมาณแค่นี้นะครับเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับเพราะว่าก็ได้ส่งไปนะครับอ่ะต่อนะครับจำนวนการสร้างเนี่ยหลักหมื่นต้นนะครับ หลักหมื่นต้นนะครับรวมทั้งมีพิมพ์หยดน้ำนะครับแล้วก็พิมพ์พระพุทธรัศมีมีรัศมีและไม่มีรัศมีคือแสดงฤทธิ์นะครับและไม่แสดงฤทธิ์แล้วก็ หยดน้ำจะเป็น แบบนี้แหละครับปางสมาธิแล้วก็เป็น ข้างหลังก็เป็น หลวงพ่อแล้วก็จะเป็น หน้าหลวงพ่อฤาษีนะครับหลังเป็นยันเกาะเพชรนะครับแต่ที่นิยมสุดคือพระพุทธรัศมีนะครับนิยมสุดเพราะว่าแสดงฤทธิ์นะครับ เป็นพระที่พลิกชีวิตผมนะผมบอกแขวนองค์เดียวเดียวได้เลย นะครับมั่นใจนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเข้าพิธีพุทธาภิเษกหลายรอบมากนะ คือจริงๆเนี่ยผมก็ถามนะแกก็ไปถามคนที่ชันนะหลวงปู่หลวงตาที่อยู่ในนั้นนะ บอกก่อนจะเข้าไปพุทธก่อนที่จะเข้าไป ขออนุญาตไปตอนที่พระครูประจวบท่านเป็นเจ้าวาดก่อนที่จะนำไป พุทธาภิเษกท่าซุงนะครับก็ได้พุทธาภิเษกอยู่ในวัดแล้วนะครับที่หลวงพ่อท่านมาอธิษฐานจิตให้ปี34 34 35นั่นแหละครับผมมาสงเคราะห์นะครับจะมีรุ่นหนึ่ง ที่วัดโพธิ์สุทธาวาส ได้ออกนะครับลองไปดูเองนะครับผมว่าผม จำไม่ได้นะครับ ก็ได้พุทธาภิเษกหลายรอบมากนะครับแล้วก็นำมาพุทธาภิเษกครั้งยิ่งใหญ่คือครั้งที่ พร้อมสมเด็จองค์ปฐมนะครับที่วิหารแก้ว100 เมตรวัดท่าซุงนะครับนี่นะครับ ผม แล้วก็ผมเนี่ย ของผมเนี่ยได้นำไปเข้าพิธีพุทธโมกมาอีกรอบหนึ่งนะ เสาร์ห้านะครับเสาร์ห้า13 เมษายน 2567 ที่ผ่านมานะครับได้นำไปเข้าเกือบทุกองค์นะครับผมบอกให้เนี่ยวัตถุมงคลที่ ขอแบ่งปันไปนะครับอยากผมเนี่ยหมายถึงว่าผมก็บอกว่าแยกไว้เลยเพราะว่าผมเอาไปเข้าพิธีแล้วนะครับ ก็นะครับมาดูรายละเอียดนะครับรายละเอียดหลายๆอย่างเคยพูดนะเอาพูดเฉพาะผงรัศมีนะครับองค์นี้น่าจะคนปิดไปนะผมจำถ้าจำไม่ผิดนะ ของพี่คนนั้นมั้ง นะครับ ก็นะครับ ทั้งหน้าเนี่ย รัศมีเนี่ยคือแสดงฤทธิ์นะครับและเป็นสมเด็จองค์ปฐมนะครับเนี่ยสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเจ้านะครับ สมเด็จองค์ปฐมนะครับเป็นมะอาอุนะครับคาถามะอาอุนี่คือเป็นคาถามหาราบนะครับเป็นส่วนมากจะใช้เป็นมหาราบนะครับ มหาราบนะครับราบหนักมากนะครับรุ่นนี้นะครับและรวมมวลสาร ของท่าซุง แล้วก็มวลสารของครูบาธรรมใจชัยนะครับถ้าพูดไม่ ถ้าเกิดต้องกล่าวถึงนะครับแล้วก็หลายอย่างนะครับโอ้นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่คุณค่านะครับทรงคุณค่ามากที่คนมองข้ามนะครับคนมองข้ามนะผมยังแขวนนะผมไม่ทิ้งนะ อีกอย่างหนึ่งคือผม ความชอบส่วนตัวด้วยครับและประสบการณ์นะ อ่ะพูดถึงประสบการณ์นะ รุ่นนี้ที่ผมเจอนะครับตัวเองแล้วกันขอใกล้ๆตัวเองนี่แหละก็เป็น แต่ก่อนผมไม่มีอะไรนะ คือผมก็ กว่าจะมาได้มีพระมีอะไรเนี่ยผม สู้พอสมควรนะครับพอสู้แล้วผม ที่ผมบูชาตลอดแล้วก็สวดมนต์สวดพรนะ ก็พระพุทธรัศมีนี่ครับ องค์ของผมอยู่ ในกล่องนะครับเอาไปพุทธาภิเษกนะครับเติมพลังนะครับ ก็ ยังไม่เอาออกมานะครับผมแขวนองค์เดียวเดียวเลยนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์หลายหลายอย่างนะครับทั้ง พิธีชาตรีนี่คือเกี่ยวกับแคล้วคลาดคงกระพันนะครับผม คงกระพันด้วยนะครับก็มีคนเรื่องเล่ามานะครับก็เคยคุยกันนะครับแถวเป็นลูกหลานของ ตั้งแต่พระครูประจวบอะ เจ้าวาดวัดโพธิ์สุทธาวาสครับผม จนถึงเพราะว่าวัดโพธิ์สุทธาวาสเนี่ยทางวัดท่าซุงได้ อนุเคราะห์สงเคราะห์มาตลอดนะครับเป็นหนึ่งในที่ วัดที่หลวงปู่ปานและหลวงพ่อฤาษีรวมถึงเจ้าคุณอนันต์นะครับได้สงเคราะห์มาตลอดถึงนะครับสงเคราะห์มาตลอดนะครับวัดโพนะครับ ก็ <coughs> มีประสบการณ์นะครับมีประสบการณ์คือคนนะครับ ได้เล่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ก็ยิงไม่แตกอ่ะอันนี้นะอันนี้คือเขาพูดมานะ ยิงไม่แตกปืนจ่อหัวนะครับโดนตีนะครับแล้วปืนจ่อหัวสับไม่แตกนะครับ ก็เลยจากนั้นมานะครับคุณตาก็ให้ลูกให้หลานแขวนทุกคนนะครับพระพุทธรัศมีนะครับ อันนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับ นี่นะครับพระพุทธรัศมี ใครที่นะครับแต่ว่าจะลักษณะจะเป็นงอๆนิดนึงนะครับเพราะเนื่องจากการงอเนี่ย คือเป็นเพราะมวลสารนะครับเพราะว่าความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าความแข็งนะครับจะเสียงดังนะดังเปิ๊กเปิ๊กนะครับเสียงดังนะครับก็ นะครับ เป็นที่มวลสารนะครับอันนี้นะครับผม นี่นะครับก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะครับฝากนะครับ บอกร่วมบุญนะครับใครอยากร่วมบุญก็ไปร่วมกับวัดโพนะครับก็ติดตามที่เพจนะครับติดตามที่เพจวัดโพนะครับลองช่องทางถ้าเกิดใครอยู่ใกล้ก็ไปบูชานะครับก็นั่นแหละครับผมก็มีไม่กี่องค์ครับเหลือไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ทีนี้นะครับก็นะครับผม ยังไง นะครับก็ ฝากติดตามนะครับช่องเพจนะครับ เพจ YouTube เพจ Facebook นะครับเพจ Facebook ก็ ช่องผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับก็ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับเรื่องพระพุทธรัศมีก็คงไม่มีใครสงสัยนะครับก็เป็นควรค่าแก่ ควรบูชาเป็นอย่างยิ่งนะครับ ควรค่าที่จะเก็บมากนะครับรุ่นนี้คนมองข้ามมากนะครับผม บอกเลยนะ ใครที่มีโอกาสนะครับลองเจอประสบการณ์ตัวเองแล้วกันนะครับ เป็นพลิกชีวิตผมเลยนะครับ ผมไงขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับฝากกดติดตามทั้งช่อง YouTube แล้วก็ช่องFacebook ด้วยนะครับสวัสดีนะครับ